สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะ อี พี นี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นเคยนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นเคยนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี ก่อนหน้านี้เราชมพิมพ์ขี้ตาสีชายไปแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับมาชมพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับพี่ๆนะวัดบางคลานนะครับพี่ๆอ่าเห็นไหมครับดูความเก่าดูความแบบผิวแบบโอ้โหพี่เห็นไหมดูผิวเขาเนี่ยบางที่บางจุดเขาเรียกสนิมกระป๋องเห็นไหมมีคราบตะกันต่างๆนะครับต้องบอกว่าองค์นี้เก่าสวยจริงๆนะครับเก่าสวยจริงๆนะครับพี่ๆนะอ่าถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับได้ไปโอ้คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่ๆอ่าถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่าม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 าชมกันเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับอ่าสามชายเขาดูยังไงนะครับอ่าเขานับแบบไหนนะครับเขาสังเกตยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับดูใบหน้าก่อนเลยพี่เห็นไหมพระองค์เนี้ยเป็นสภาพที่ผ่านการใช้มานิดนึงนะครับพี่นะเห็นไหมมีอ่าตรงหัวเข่าตรงจมูกนะครับตรงหน้าผากอ่าตรงสังกตินะครับอ่ามีรอยหลุดล่อนมีเป็นรอยผิวเปิดนะครับเป็นรอยผิวเปิดออกนะครับเห็นไหมส่วนนะครับพี่ตามซอกเห็นไหมอันนี้เห็นไหมดินเบ้าเห็นไหมดินเบ้าที่อยู่ด้านนอกนะพี่นะดินเบ้าแบบคราบดินเบ้าพี่คราบนะครับต้องใช้คำว่าคราบนะครับเห็นไหมเห็นไหมคราบดินเบ้าอ่ะคราบดินเบ้าที่มันเป็นความร้อนที่เขาหุ้มอยู่แล้วอ่าเขาแห้งอยู่ข้างนอกเห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลยนะพี่นะถามว่าเดิมไหมครับพี่ผิวพวกเนี้ยเดิมๆเลยนะผิวด้านนอกพวกเนี้ยเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะครับผิวเดิมๆนะครับอ่าผิวด้านนอกที่ตามซอกลึกๆอ่ะเป็นผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะอันนี้ไม่ใช่กรอบเงินนะพี่นะไม่ใช่กรอบเงินเป็นกรอบอ่าไมคอนนะครับพี่นะอ่ามามาชมกันเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่งนะพี่นะปรับแป๊บหนึ่งอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับสามชายเขานับยังไงนะครับเขานับตรงนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมมันจะมีเส้นตรงนึงตรงนี้นะครับเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม อันนี้ไม่นับนะครับ นี่ไม่นับ ปลายแตกไม่นับนะครับเขานับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า นับที่เส้นใหญ่ๆนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้นับนะพี่นะ ริ้วจีวรฝั่งนี้ไม่ได้นับนะครับ อ่า เขานับฝั่งนี้นะพี่นะ อ่า นับฝั่งขวามือองค์พระซ้ายมือเรานะครับ ขวามือองค์พระซ้ายมือเรานะครับ พี่ๆเห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ โอ้โห นี่ เนื้อตรงที่เขาโดนสัมผัสนะพี่ ยังก็ เนื้อยังก็ทองผสมนะพี่นะ เหมือนทองผสมเลยนะครับ เนื้อแบบสุกเป็นทองผสมเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม ดูด้านหลังเห็นไหม เนี่ยคือธรรมชาตินะพี่นะ ธรรมชาตินะครับ พระนะครับ เนี่ยตามซอกข้างในเนี่ย ถือว่าจัดว่าเป็นผิวเดิมๆนะครับ ตามซอกเห็นไหม ตามซอกคราบตะกันต่างๆเห็นไหม มีคราบตะกันสีเขียว คราบตะกันสีดำนะครับ อ่า มีสนิมออกแดงๆนะครับ เห็นไหม บริเวณนี้มีสนิมสาวแดงๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้างบนนะครับ เห็นไหม มีสนิมสาแดงนะครับ อ่า นี่เห็นไหม ตรงบริเวณนี้ก็มีนะครับ ออกแดงๆเห็นไหม คราบพวกนี้พี่ คราบตะกันต่างๆพวกนี้ อ่า เกิดจากพระที่ผ่านการใช้นะครับ แล้วถ้ามีดินเบ้าแบบนี้พี่ คราบเบ้านะพี่นะ ต้องใช้คราบเบ้าที่ อ่า เขาหุ้มนะครับ หุ้มองค์พระไว้แล้วโดนความร้อนนะครับ คราบเขาเกาะอยู่ข้างนอกเห็นไหม เนี่ยเป็นคราบเบ้านะครับ เนี่ยเห็นไหม ถือว่าเดิมนะพี่นะ ถ้ามีคราบเบ้าแบบนี้เนี่ย ถือว่าพระผิวข้างในนี่เป็นเดิมๆนะพี่นะ ผิวเดิมๆนะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นพวกคราบเขียวที่เกิดจากพวกเหงื่อนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้ องค์นี้เดิมๆจริงๆนะ สำหรับผมแล้วบอกเลยว่าองค์นี้คราบข้างในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ และเป็นภาพพระที่แบบสภาพผ่านการใช้มาไม่เยอะนะพี่นะ ผ่านการใช้มาไม่เยอะนะครับ ดูริ้วจีวรต่างๆเห็นไหมครับ อ่า ดูริ้วจีวรเห็นไหม เนี่ย ส่วนที่โดนสัมผัสนะครับ เขาสัมผัสเหงื่อ อ่า เห็นไหม พวกเนี้ย เนื้อนี่ออก โอ้โห ออกเนื้อทองผสมเลยนะพี่นะ อ่า ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหม ร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ อ่า ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมครับ นี่ อ่า ดูใบหน้านะครับ เห็นไหม ใบหน้านะครับ นี่ร่องตาลึกนะครับ อ่า ร่องตาลึก มีเม็ดขี้ตา จมูกนะครับ บานใหญ่เป็นชมพู่นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ ปากเห็นไหมครับ นี่ยิ้มบาน โอ้ ถึงมุมแก้มเลยนะพี่นะ ถึงมุมแก้มฝั่งนี้เลยนะครับ เห็นไหม ซอกคอลึกนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันมีรอยจิกตรงเนี้ย อ่า ก็จะเป็นพวกคราบเบ้านะครับ คราบเบ้าเขาคลุมนะครับ นี่เห็นไหม คลุมหมดเลยนะครับ นี่คราบเบ้านะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม คราบเบ้านะครับ พี่ๆนะ อ่า ส่วนพวกดินเบ้านะครับ นี่เห็นไหม ฝังอยู่ข้างในตรงนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ อ่า ไหนอีกที่ผมส่องเจอนะครับ พี่ๆนะ นี่ตรงนี้เห็นไหม อ่า ที่ส่องเจอนะครับ ที่ส่องเราส่องเจอนะครับ อ่า ดินเบ้าที่ฝังอยู่ข้างในนะครับ ที่เราส่องเจอนะครับ พี่ๆนะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหแล้วดูเนื้อที่ครับพี่ๆ เห็นไหมดูเนื้อดิครับโอ้โหนี่เนื้อยังกับเนื้อทองผสมเลยนะแล้วดูคราบความเก่าเห็นไหมใบหูมีตะเข็บข้างนะครับนี่ เห็นไหมปากจมูกติดชัดเจนนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับฟังราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะฟังราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทถามว่าพระองค์นี้ ทำไมถึง แปดพันห้าร้อย บาทพี่ๆดูความเดิมความเก่าเห็นไหม พระเนี่ยเขาความเดิมของเขาอยู่จุดนี้นะครับพี่ ผิวที่ว่ามีคราบเบ้านะมีคราบเบ้านะครับมีคราบเบ้าคือ ดินเบ้าที่เขาคลุมไว้แล้วเขาโดนความร้อนนะพี่โดนความร้อนแล้วเขาดำเห็นไหมเป็นดินนี่แหละพี่เนี่ยแต่เขาเกาะกันเป็นแผ่นเห็นไหม เนี่ย เขาไม่ได้หลุดล่อนออกไปไหนนะพี่นะนี่คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเหมือนแบบ พระที่เพิ่งหล่อเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเพิ่มเติมมาก็จะมีคราบเขียวๆที่เกิดจากเหงื่อนะครับเกิดจากเหงื่อเข้ามานะครับอ่าซึ่งพระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ไม่ได้ผ่านการใช้มาเยอะนะพี่นะเห็นไหมตาจมูกปากยังติดชัดเจนนะครับอ่าเรามาดูเนื้อใกล้ๆนะพี่นะเห็นไหม นี่ไหมครับดูความเก่านะครับไล่มานะครับ อ่าคราบตะกันสีดำนะครับคราบ สนิมเขียวเห็นไหม อ่าบริเวณนี้ก็จะมีทั้งคราบออกดำๆออกสาแดงนะครับเห็นไหม นี่ ซอกคอเห็นไหมลึกนะพี่นะ อ่าริ้วจีวรคมชัดเจนนะครับองค์นี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ ดูผิวพรรณดิพี่โอ้โหเนื้อยังกระทองผสมนะ เนื้อยังกระทองผสมนะครับองค์นี้นะครับคุ้มนะครับพี่ราคานี้นะราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับเห็นไหม เนื้อยังกับเนื้อทองผสมเห็นไหมพี่เห็นไหม โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนื้อแบบ อืมเห็นไหม เป็นย่นๆเป็นใยๆเห็นไหมคล้ายๆใยๆตามุ้งเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหม เนี่ยดูเนื้อดิครับนี่เนื้อเป็นย่นๆใหญ่ๆเห็นไหม นี่เห็นไหมเป็นใยตามุ้งเลยเห็นไหม พระเขาเก่าอ่ะพี่เขามีความเก่าโลหะมีความเก่าเห็นไหม ออกเป็นใยๆตามุ้งเลยเห็นไหม อ่า แปดพันห้าร้อย บาทไม่แพงพี่ไม่แพง ราคานี้เอามาแบ่งปันอยู่แล้วนะเห็นไหม โอ้โห สวยจริงๆนะครับอ่าดูใต้ฐานนะพี่นะพลิกใต้ฐานมานี่โอ้โหต้องบอกว่า แบบนี้ก็ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆนะดูง่ายเห็นไหมเป็นหลุมๆหลุมๆเห็นไหมบางองค์ก็หลุมลึกนะพี่นะบางองค์ก็หลุมลึกนะครับเนี่ยแต่เขามีเม็ดเดือดๆเห็นไหม มีเม็ดต้องมีเม็ดนะครับนี่มีเม็ดเห็นไหมใต้ฐาน แล้วดูดิพี่ดินไทยเห็นไหมดินขี้เบ้าเห็นไหมเนี่ยผมถึงบอกว่าพระเดิมๆนะครับพระผิวข้างในเดิมๆเห็นไหม เนี่ยเขามีดินเบ้าเห็นไหม เป็นดินไทยเลยนะพี่นะเป็นดินไทยเลยนะครับนี่เป็นดินเบ้าเป็นดินไทยเลย เห็นไหมครับนี่ ดูดูร่องตะไบดิพี่ร่องตะไบเก่าๆเห็นไหม ร่องตะไบโบราณเนี่ยหยาบๆแบบนี้เห็นไหม อ่าคุ้มพี่ราคานี้นะ แปดพันห้าร้อย บาทคุ้มแน่นอนครับพี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับเห็นไหมครับอ่าผมให้พี่ๆดู มาให้ดูพิมพ์ทรงเห็นไหมดูความเก่าเอาตัวด้านข้างเห็นไหมตะเข็บข้าง อ่าดูด้านหลังนะครับเห็นไหมด้านหลัง อ่าดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมองค์ล่ำบึกเลยนะ อ่าดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมโอ้โหราคานี้พี่คุ้มเกินคุ้มนะครับคุ้มเกินคุ้มพี่ราคานี้นะครับราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปละครับสวัสดีครับ